สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษระหว่างดาร์บี้เคาน์ตี้พบกับเบอร์มิงแฮมราคาต่อรองเปิดมาที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ต่อเสมอควบครึ่งดาร์บี้เคาน์ตี้เตรียมเปิดสนามไพปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมเบอร์มิงแฮมโดยเจ้าบ้านดาร์บี้เคาน์ตี้ภายใต้การนำทีมของเวนรูนี่พาทีมนั้นพลาดท่ามาในเกมที่แล้วก็จริงนะครับแต่ว่าภาพรวมของทีมนั้นก็ยังคงอยู่ในระดับที่น่าพอใจแม้ว่าเกมที่แล้วของพวกเขานั้นจะเป็นการแพ้มาต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ทางฝั่งเบอร์มิงแฮมภายใต้การนำทีมของรีโบเยอร์ยังอยู่ในพื้นที่โซนครึ่งล่างของตารางแต่ว่ามาตรฐานของผลงานในช่วงหลังก็ดีขึ้นมาด้วยการไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่สองติดต่อกันนะครับดูแล้วเกมนี้เบอร์มิงแฮมมาตรฐานเกมนอกบ้านของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่นิ่งเพราะตลอดหกเกมหลังสุดในเกมนอกบ้านนั้นก็ยังคงไม่ชนะใครทำให้เกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะมีลุ้นเบียดได้แน่นอนครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยดาร์บี้เคาน์ตี้สกอร์ที่คาดดาร์บี้เปิดบ้านเชือดเบอร์มิงแฮม หนึ่งศูนย์ ต่อกันที่คู่ที่สองระหว่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ราคาต่อรองเปิดมาที่เสมอคาร์ดิฟฟ์ซิตี้เตรียมเปิดสนามคาร์ดิฟฟ์ซิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยเจ้าบ้านคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ภายใต้การนำทีมของสตีฟมอริสันอยู่ในพื้นที่โซนล่างของตารางในเวลานี้และห่างจากพื้นที่สีแดงแค่สามคะแนนเท่านั้นเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้มาต่อบริสตอลซิตี้ซึ่งก็ทำให้ตลอดหกเกมหลังสุดในเกมลีกก็ยังคงชนะใครไม่ได้เลยทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ภายใต้การนำทีมของสตีฟคูเปอร์ยังพาลูกทีมนั้นทำผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเกมที่แล้วของเขาเนี่ยก็เป็นการเก็บชัยมาได้เหนือบาร์ลี่ทำให้ตลอดสี่เกมหลังสุดก็เป็นการเก็บชัยได้ทั้งหมดดูแล้วเกมนี้ Nottingham Forest มาตรฐานของผลงานในภาพรวมของทีมนั้นก็ยังคงไปได้สวยดังนั้นเกมนี้น่าจะมีลุ้นทำได้ดีมากกว่าครับทีเด็ดฟันธงวันนี้วางไปเลย Nottingham Forest สกอร์ที่คาด Nottingham Forest บุกทุบคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ หนึ่งสอง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน